เป็นวันปฏิบัติธรรมของพวกเรา ท่านทั้งหลายพระเณรญาติโยม เป็นวัน รวมกัน ส่วนพระสงฆ์ก็ได้ทำอุโบสถสังฆกรรมเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้ ตอนเย็นนี้ก็มีการไหว้พระ สวดมนต์ ต่อนนี้ไปก็ จะได้ฟังสัมโมนิยกถา เขาคงไม่มากวันนี้ ก็คงจะให้พวกเราท่านทั้งหลาย นั่งปฏิบัติฟังธรรม ฟังธรรมะในจิตใจของตัวเอง ฟังเทศ เทศนาว่าการจากครูบาอาจารย์พวกเราก็ได้ฟังมาจนสับสนวุ่นวายไปหมด ทั้งที่มันจะ เข้ามาแก้กิเลสภายในจิตในใจของพวกเราพอฟังไปแล้ว ไม่รู้จะจับตรงไหนผลที่สุดก็เลยเบื่อกระทั่งการฟัง <laughs> กิเลสมันเป็นอย่างนั้น ถ้าว่าเบื่อธรรมะแล้วก็มีทหารหลังใส่ธรรมหันหน้าต่อ หม้อนรก หมกไหมเท่านั้นเองนะทีนี้ เพราะนั้นพวกเราอย่าเบื่อนะธรรมะ ธรรมะเนี่ยเหมือนกับยาขม มันต้องฝืนฟัง ฝืนปฏิบัติ ถ้าฝืนได้แล้วนะจิตใจจะได้รับความ สงบสุขทีละนิดทีละหน่อยจนถึงบรมสุขก็คือการฝืนนั่นแหละ แต่ถ้าว่าพวกเราจะปล่อยตามกิเลส มีแต่ตกอับตกต่ำไปเรื่อยๆหาความ สุขสบายใจไม่ได้หรอก ถ้าตามกิเลส เหมือนกับกิน อาหารตามกิเลสตัวเองนั่นน่ะอยากอะไรก็กิน ผลที่สุดมันเป็นเรื่องแสลง กับโรคทำให้ร่างกายอยู่ไม่ได้ต้องตาย ยาเป็นเครื่องฝืน กับโรคกินเข้าไปมันขมแต่มันมีประโยชน์ ธรรมะก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่าพวกเราท่านทั้งหลาย กิน ดื่ม ธรรมะ ถึงจะไม่พออกพอใจในวิธีการทำวิธีการ พูดหรือว่าได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์จากหนังสือตำรับตำรา แต่เราก็จะพยายามฝืนปฏิบัติตาม แนวแถวที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนพวกเรา ให้เดินตามทางนั้น แต่ถ้าหากว่าเราเดินตามกิเลสแล้ว ชอบอะไรคิดอะไรทำอะไรพูดอะไรตามอำเภอใจตามอัธยาใจ โดยมากมันจะไหลลงทางต่ำ มีแต่เรื่องทุกข์ทั้งนั้นแหละ มันเป็นเรื่องสมุทัยทั้งนั้นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น เข้ามาสู่จิตสู่ใจ การเป็นอยู่ของพวกเราทุกอย่างทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เต็มไปด้วยกองทุกข์นะ แต่ทางว่าเราฝืน เราอดทน เชื่อในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งกายทั้งใจของเรานั่นนะ จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขคิดมาเมื่อไหร่ก็สบายอกสบายใจ ใจไม่ห่อเหี่ยวไม่ใจไม่เดือดร้อนไม่วุ่นวายนะ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟัง ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าของครูบาอาจารย์ จะเป็นเทปจะเป็นหนังสือ อะไรก็ตามควรจะนำมาปรับปรุงแก้ไขตัวของเราเอง อย่างองค์หลวงตาที่ท่านมาเมื่อคราวที่แล้ว ท่านแสดงธรรมให้ฟัง ท่านก็เน้นหนักเรื่องเนี่ย เรื่องความตายเรื่องสติเรื่องอสุภะ ในร่างกายของคนเราทุกๆคน อสุภะภายนอกอสุภะภายใน อสุภะภายนอกพวกเราเห็นท่านทั้งหลายเห็นน่ะ ถ้าพวกเราเห็นรูปถ่ายสึนามิแล้วก็ นั่นแหละ ชัดๆเลยว่างั้นเถอะ จนอยู่ไม่ได้ในถิ่นนั้นเหม็นคลุ้งไปหมด อันนี้อสุภะ ส่วนอสุภะภายในใจของเราเป็นผู้ไปเสกสรรขึ้นมา นั่นเป็นสุภะนี่เป็นอสุภะ มันเกิดมาจากจิตใจสิ่งภายนอกมันไม่ได้ มันก็เกิดอยู่อย่างนั้น เป็นอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่ให้ความสำคัญมันมันก็ไม่สำคัญกับตัวของเรา แต่ถ้าว่าเราไปให้ความสำคัญ เป็นสุภะความสวยงามขึ้นมามันก็สำคัญขึ้นมาในจิตในใจ ถ้าให้ไม่ให้ความสำคัญมันมันก็ มันอยู่ในจิตในใจของเราเหมือนกันเพราะนั้นสุภะก็ดีอสุภะก็ดี ไม่ใช่เกิดมาจากภายนอกเกิดจากภายในเนี่ยท่านจึงว่าเป็นสองอสุภะภายนอกอสุภะภายในสุภะภายนอกสุภะภายใน เพราะนั้นสิ่งสุภะภายในนั่นจำเป็นสำคัญที่พวกเราจะรอบรู้เรียนรู้รอบรู้การเคลื่อนไหวของจิตของใจ ส่วนอสุภะภายนอกนั้นมันเกิดอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่ใช้ปัญญาพิจารณามันก็เห็นได้สักว่าเห็น เหมือนแพทย์เหมือนหมอเห็นทั่วๆไปนั่นเห็นว่าเป็นธรรมดา แต่ตามไม่จริงถ้ามาเจอกับตัวเองนะไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเห็นด้วยปัญญามันอีกอย่างหนึ่งอันนั้นเห็นด้วยสัญญาเห็นด้วยสังขารปรุงแต่งธรรมดา มันก็เห็นแบบ เลือนเลือนลางๆเห็นตามธรรมชาติที่มันเป็นอย่างนั้น แต่ตามไม่จริงถ้าหากว่าเห็นด้วยปัญญาแล้ว มันจะเห็นด้วยถอดถอนด้วย กิเลสไม่ยึดมั่นถือมั่น เ เห็นด้วยธรรมไม่ยึดมั่นถือมั่นถ้าเห็นด้วยกิเลสแล้ว มันอย่างนั้นนะมันเห็นแล้วก็ติดไปเรื่อยๆพิจารณาถ้าอยู่ไปงานก็สวยงามไปเรื่อยๆเเป็นธรรมดาเหมือนกันแต่ตามไม่จริงถ้าเห็นด้วยปัญญาแล้ว มันเอ็นเห็นอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นที่หลวงตาท่าน มาอบรมแนะนำสั่งสอนพวกเราท่านก็เน้นหนักเนี่ย อันดับแรกก็คือพยายามทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่งทำจิตให้นิ่งพอสมควร กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพิจารณาให้อยู่ในร่างกายให้มีสติอยู่ในร่างกาย ไม่ให้สับสายออกไปข้างนอก จากนั้นก็สมมติขึ้นมาตั้งเป็นรูปขึ้นมารูปหญิงรูปชายตรงต่อหน้า จากนั้นก็ กำหนดดู จิตใจมันเป็นยังไงเห็นรูปสวยงามเป็นยังไง พอเห็นสวยงามก็กำหนดให้ ไปตามสภาพของมัน ต่อไปก็แก่ต่อไปก็ชราต่อไปก็เจ็บต่อไปก็ตายต่อไปก็เน่าก็เปื่อย เป็นธาตุสีดินน้ำลมไฟ จากนั้นก็ตั้งขึ้นมาอีก เป็นยังไง ใจของเราเมื่อเห็นสวยๆงามๆแล้วสะท้านหวั่นไหวไหม กำหนดดู ดูใจของตัวเอง เนี่ยที่หลวงตาพูดเทศในวันนั้นจับใจความได้อย่างนี้ คือให้นั่งให้สมมุติขึ้นต่อหน้าต่อตาเรานะ จากนั้นก็พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ร่างกายมันมีอะไรบ้าง มีกระดูกเนื้อหนังมังสาอสุภะปฏิกูล มีอุจจาระปัสสาวะเต็มอยู่ในท้องในลำไส้ของเราเนี่ย ไปหมดขี้มูกเสลด เลือดหนอง อ่า มีแต่ขี้เต็มไปหมดขี้หูขี้ตาขี้ใคร อ่าสิ่งเหล่านี้แปลว่า อยู่ในร่างกายของเราถ้าเห็นตามความเป็นจริงแล้ว ความรักสวยรักงามหรือว่าความรักใคร่ชอบใจ ก็จะ ขยับขยับออกไปในระดับหนึ่ง เพราะนั้นท่านจึงให้พิจารณาร่างกาย อย่างวันนี้หลวงพ่อจะไม่พูดมากหลวงพ่อให้พิจารณาสามอย่างนะ สำหรับเป็นการบ้านของเราในขณะนี้นะ หลวงพ่อให้พิจารณาสามอย่าง ให้พวกเรา กำหนด หรือพิจารณา สามประเด็น สามข้อคิด สามเรื่อง สามแนวความคิด ความคิดอันดับแรก ให้พวกเรานั่งสมาธิ หลวงพ่อเอานั่งสมาธิ พวกเราประนมมือระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จบลงไปแล้ว นั่งขัดสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้จิตใจอยู่กับตัวเอง สักชั่วระยะหนึ่ง จะเป็นห้านาทีก็ได้สามนาทีก็ได้สองนาทีก็ได้ ไม่ให้มันฟุ้งซ่านบังคับให้อยู่กับตัวเอง จากนั้นให้พิจารณาอย่างที่หลวงพ่อเคยสอน ให้พิจารณามองเข้ามาข้างในของตัวเอง เข้ามาดูกายของตัวเองที่นั่งอยู่เนี่ย ตอนเช้า เราฉันอาหารเราทานอาหาร เราเคี้ยวอาหาร ให้พิจารณาดูว่าการเคี้ยวอาหารในร่างกายของเราคือการใส่ปุ๋ยใส่น้ำของต้นไม้ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยใส่น้ำต้นไม้ต้นไม้เราอับเฉาตายได้ง่ายๆแต่มันจะทนกว่าเราแต่เราเนี่ยไม่ถึงสิบถ้าไม่กินอะไรเลยไม่ถึงเดือนหรอกเสร็จไม่กินน้ำไม่กินข้าว ไม่ทานอาหารไม่ดื่มน้ำ อ่า ปิดจมูกก็ยิ่งยิ่งเร็วเร็วใหญ่ ถ้าไม่หายใจไม่นาน หายใจก็คือออกซิเจนเข้าจมูก เพื่อผ่องถ่ายของร่างกายคือธาตุลม คือร่างกายของเรามีอยู่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แต่ทีนี้เราไม่ได้พูดถึงดินน้ำลมไฟเราจะให้พิจารณากำหนด ดูข้างใน ดูอาหารที่เขาไปเลี้ยง ร่างกายเท่านั้นอ่ะอันดับสองนะอันดับแรกก็คือให้ภาวนากำหนดลมหายใจพุทโธพุทโธพอจิตสงบอยู่เป็นหนึ่งแล้วกำหนดดูการฉันอาหารของเรา การทานอาหารของเรา ทุกคนเวลาเคี้ยวอาหาร มันเปื้อนกับอะไร เปื้อนกับน้ำลายไม่ใช่ไหมเปื้อนกับน้ำลายใช่ไหม ถ้าคนไม่มีน้ำลายเป็นยังไง อร่อยไหมไม่อร่อย เออมันเปื้อนกับน้ำลายเวลาคายออกมาล่ะสกปรกไหมสกปรกจะกลืนเคี้ยวเขาอีกได้ไหม เอาไปให้คนอื่นกินเขากินไหมไม่ได้ เพราะมันเปื้อนน้ำลาย น้ำลายเป็นของปฏิกูลใช่ไหม คงจะตอบว่าใช่ พอกินเสร็จแล้วเคี้ยวเสร็จแล้วกระดกเข้าไป ลงไปในลำคอ ลำคอมันก็เป็นเหมือนกับลำไส้นะมันต่อจาก ลำคอลงไป จากนั้นถ้ามัน ติดมันคล้องอยู่ที่ไหน เรียกว่าแค้นอาหาร เรียกว่าอาหารติดคออย่างเงี้ย เราก็ต้องดื่มน้ำไล่ลงไปอีก มันก็ไล่ลงไปในอยู่ในลำไส้ พอถึงลำไส้เสร็จแล้วมันก็วิ่งลงไปลำไส้ของเรามันมีกี่ขดนะหลายขดนะขดไปขดมาขดมาขดไป มันก็ต้องวิ่งไปตาม เรื่องของอาหารแต่ละลำไส้แต่ละขดมีความหมายของมันพยายามบดขยี้อาหาร พยายามแยกแยะอาหาร จากนั้นก็ตกลงไปในกระเพาะ เมื่อถึงกระเพาะอาหาร อาหารก็กระเพาะอาหารก็ทำงานอะไรแต่นี่ เลือดทั้งหลาย ในร่างกายก็ลุมกันมาเหมือนกับทหารทั้งหลายมาช่วยทำงานที่กระเพาะเพราะว่างานตกให้เขาทำงานแล้วในร่างกายนี่ เหมือนกับโรงงาน มันมี โรงสีมันมีข้าวเข้าไปแล้ว มันก็ต้องสีข้าวแล้วงั้นอันนี้กระเพาะของเราก็เหมือนกัน ทำงานหนักเลยทีนี้ ตึงตังตึงตังตึงตัง ถามว่าคนแก่โดยมากผู้สูงอายุ ผู้เลือดน้อย เวลาทานอาหารเสร็จแล้วจะง่วงเหงาหานอน หลับโดยอัตโนมัติเพราะเหตุไรเพราะว่าเลือดมันไปช่วยย่อยอาหารในลำไส้ ในกระเพาะ ทำให้คนนั้นง่วงผู้เฒ่าผู้แก่นั้นง่วงหลับคาคำข้าวว่างั้น เพราะเหตุไรก็เพราะเนี่ย เพราะเลือดไปเลี้ยง ไปทำงานที่กระเพาะ จากนั้นพอมันทำมันก็เน่า มันก็ย่อยสลายทั้งที่แตะกอนมันเป็นผักเป็นอะไรเข้าไป จากนั้นก็กระเพาะก็ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย พอซึมสู่ร่างกายนะร่างกายก็กระปี้กระเป๋าเพราะได้ปุ๋ยได้น้ำ ได้อาหารได้ออกซิเจน จากนั้นก็ พอเสร็จแล้วมันก็ต้องมีกาก อาหารเหล่านั้น ก็ไหลลงไปส่วนข้างล่าง เป็นอุจจาระเป็นปัสสาวะไปแล้วทีนี้ นี่แหละร่างกายของเราเป็นอย่างนี้ ผลที่สุดก็เป็นอุจจาระมาเป็นยังไงเป็นที่ปรารถนาไหมทั้งที่ตอนเช้าเราทานอาหารอร่อยอร่อยแต่พอตกตอนเย็นตอนค่ำตอนวันพรุ่งนี้ขึ้นมาแล้ว เป็นสิ่งที่ขยะแขยง นี่ร่างกายให้พิจารณาตามความเป็นจริงนะ อันนี้คืออันหนึ่งนะเรียกว่าอันที่สองนะ ให้กำหนดดูอย่างนี้นะอันที่สาม เหมือนกับให้พิจารณาเมื่อครั้งก่อน เพราะการพิจารณาครั้งก่อนไม่ใช่พิจารณาครั้งเดียวแล้วจะจบไม่ใช่ จนเกิดความเบื่อหน่ายคลายถอน ความยึดมั่นถือมั่นเมื่อไหร่เมื่อนั้นจึงหยุดการพิจารณาแต่ถ้ายังถอนไม่ได้ก็แสดงว่า เราต้องโยกต้องคลอนต้องพยายามถอดถอนอยู่อย่างนั้น คือให้พิจารณาร่างกายให้เป็นกระดูก อันดับที่สามนะให้เป็นกระดูก กำหนดตั้งแต่ศีรษะลงมา กะโหลกศีรษะเราเป็นยังไง กะโหลกของคนมันเป็น เหมือนกับฟันหมาตายเป็นหยัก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 อย่างนั้นน่ะ สีเฟียง จากนั้นก็ข้างในก็ เป็นมันสมอง เราไม่ต้องพิจารณาถึงมันมันสมองไม่ต้องคิด เราพิจารณาแต่กระดูกอย่างเดียวคราวนี้ ดูพิจารณากระดูก กำหนดดูกระโหลกศีรษะตัวเอง จากนั้นก็พิจารณาถึงตาของตัวเองมัน ตาโหว จมูกวีกเพราะมันไม่มีเนื้อเลยเนี่ย จากนั้นก็มีปาก มีฟันข้างบนมีฟันข้างล่างแล้วก็มี ขากรรไกร จากนั้นก็มันไปจดกับลำคอลำคอเราเป็นป่องๆจากนั้นก็มาจดที่ไหล่ไหปลาร้า กระดูกไหล่แล้วก็มากระดูกแขน ขวา อ่าเลยมีป้องเดียวแล้วก็มากระดูกข้อศอกเป็นปมเป็นขอด ตรงที่มันให้ขยับได้ พับได้จากนั้นเป็นแขน มีกระดูกสองซี่ จากนั้นข้อมือ ลงมาหาฝ่ามือ จากนั้นก็เป็นนิ้วมือเป็นนิ้วนิ้วเป็นชี้ๆเป็นข้อข้อ ปลายแหลมปิด เมื่อไม่มีเนื้อละ มีแต่กระดูกปลายแหลมปิด นิ้วมือแต่ละนิ้ว สั้นยาวต่างกันอย่างที่เราเห็นนี่นะ กระดูกนิ้วโป้งก็ใหญ่แต่นิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย จากนั้นก็กำหนดดูนะกระดูกให้เห็นกระดูกแล้วก็ข้อมือ แขน ป้อง ข้อศอกกระดูกศอกกระดูกแขน ขึ้นมา โคนแขน ไหปลาร้า กระดูกไหปลาร้าจากนั้นเขามาแขนซ้ายกำหนดดูอีกอย่างเก่า จากนั้นกำหนดลงไปสันหลัง เป็นข้อข้อแล้วก็มีกระดูกซี่โครง เมื่อมาหุ้มปอดเอาไว้แต่ไม่ต้องพิจารณาปอดให้เห็นแต่กระดูกอย่างเดียว มันหุ้มปอดเอาไว้ จากนั้นก็ลงไปถึงกระดูกสันหลัง ตุ่มๆลงไป กระดูกที่ช่วงเอวลงไป ช่วงที่มัน ต่อลงไปกับ กับเชิงกรานกระดูกเชิงกราน จากนั้นก็พิจารณาลงไปถึงกระดูก เชิงกราน จากนั้นก็เป็นกระดูกขา กระดูกหัวเข่า ชะบ้าหัวเข่ากระดูกหัวเข่ากระดูกแข้งมีสองท่อนมีสองซี่ จากนั้นก็ลงไปกระดูกเท้า ฝ่าเท้านิ้วเท้า แหลมปิดเหมือนกันสั้นๆกระดูกนิ้วเท้า มีฝ่าเท้า กระดูกทั้งหมด จากนั้นก็ขึ้นมาดู เชิงกรานกระดูกสะโพกลงไปกระดูกข้างซ้าย พิจารณาดู ขา กระดูกขามันคดๆโค้งๆหน่อยนะ จากนั้นก็มีกระดูกหัวเข่า มีกระดูกสะบ้า มีกระดูกแข้ง มีสองซี่ซี่ใหญ่กับซี่เล็ก กระดูกแข้ง จากนั้นก็กระดูกข้อเท้ากระดูกฝ่าเท้ากระดูกนิ้วเท้า นี่ละ วันนี้ให้พวกเราพิจารณาอย่างนี้นะ อันดับแรกให้พิจารณา ให้กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกซะก่อนพุทโธพุทโธทำจิตให้สงบอย่างน้อยสัก สองสามสี่ห้านาที จากนั้นก็พิจารณาถึงมองเข้าข้างในเคี้ยวอาหารกลืนอาหาร ให้ดูอสุภะในร่างกายของเรา จนถึงอุจจาระ เป็นที่พอใจไหมทุกคนมีอย่างนั้นไหม ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ไม่ไม่รู้ว่ายศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งร่ำรวยทุกข์ยากขนาดไหน เออมีขี้มีเยี่ยวมีเหมือนกันหมดเพราะนั้นให้พิจารณาตามความเป็นจริง กำหนดดูอย่างนี้แล้ว สักสามสี่เที่ยวนะ จากนั้นก็กำหนดกระดูกปนี้นะ ให้พิจารณากระดูกดูสิทีนี้เป็นไง กระดูก ศีรษะจนถึงฝ่าเท้าจากจากฝ่าเท้าขึ้นมาศีรษะจากศีรษะลงไปฝ่าเท้า ให้ตลบไปตลบมาตลบไปตลบมาไม่ต้องให้คิดไปทางอื่นวันนี้ ให้อยู่ในสามกรรมฐานนี่นะทดลองดูนะ เอาตอนนี้ไปหลวงพ่อจะให้นั่งภาวนาเอานั่งขัดสมาธิ ต่อไปนะนั่งขัดสมาธิ จากนั้นก็ปนมมือระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็ นึกพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เมื่อ จิตอยู่ในความสงบนิ่งพอสมควรแล้วก็ให้มองเข้าข้างในอย่างที่ว่าเนี่ยนะ มองตั้งแต่กินอาหารตอนเช้า กระดกเข้าไปในลำคอไหลลงไปยังไงสภาพมันเป็นยังไง จนถึงย่อยจนถึงออกจนถ่ายออกเป็นยังไง นี่แหละ เป็นในพิจารณากรรมฐาน กรรมฐานะที่ตั้งของกรรมฐานคือร่างกายของเรานี่แหละ เพราะนั้นให้กำหนดให้พิจารณา ว่าร่างกายเป็นยังไงอยู่ในสภาพอย่างไรถ้าคนรู้เท่ารู้ทันร่างกายแล้วจะไม่หลงนะ จะถอนทิฏฐิหรือถอนอัตตานุทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ถ้าไม่ยึดมั่นในร่างกายแล้วกิเลสราคะโทสะโมหะมันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรถ้ายึดร่างกายเป็นของสวยงามเป็นของเรา เมื่อร่างกายเป็นของเราคนอื่นก็เป็นของเราลูกสามีภรรยาเป็นของเราบ้านช่องเป็นของเราเงินคำทรัพย์สมบัติเป็นของเรา จักรวาลของเรา ผลที่สุด กิเลสเท่าภูผาป่าไม้เต็มไปหมดในโลกจักรวาล ถ้าขนาดร่างกายยังไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วสิ่งอื่นจะเป็นตัวตนของเราได้อย่างไรนะพระพุทธเจ้าให้ถอนอย่างนั้นเพราะนั้นวันนี้พวกเรา ทำตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะสิเป็นยังไงนะตอนนี้ไปนั่งสมาธิ